คุณผู้ชมคะหลังจากช่วงที่แล้วเราพูดคุยถึงเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนกับอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรไปแล้วนะคะช่วงนี้ช่วงของกฎหมายน่ารู้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีกันบ้างนะคะแน่นอนทุกคนอยากจะมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจและที่สำคัญค่ะในชุมชนเราก็จะมีคนที่คอยดูแลสุขภาพเรานะคะแต่ว่าผู้คนเหล่านี้ที่ทำหน้าที่คอยดูแลสุขภาพเราก็จะมีชีวิตที่ดีและมาดูแลเราไม่ได้เลยถ้าชีวิตเขายังไม่ดีเพราะฉะนั้นค่ะร่างกฎหมายสาธารณสุขชุมชนจะเป็นกฎหมายที่มารองรับวิชาชีพของพวกเขาอย่างไรลองไปติดตามดูค่ะ
กฎหมายน่ารู้ เราจะพาไปรู้จักกับร่างกฎหมายวิชาชีพสาธารณสุขชุมชน ผู้ประกอบวิชาชีพในระบบสาธารณสุข ไม่ได้มีเพียงแพทย์และพยาบาลเท่านั้น แต่ยังมีผู้ทำหน้าที่อื่นๆด้านสาธารณสุขอีกจำนวนมาก เช่นหมออนามัย สาธารณสุขชุมชน ที่ทำหน้าที่ให้ความรู้ประชาชน ควบคุมโรคติดต่อ ทำงานบรรเทาและป้องกันปัญหา ในขณะที่วิชาชีพอย่างแพทย์หรือพยาบาล จะมีมาตรฐานจรรยาบรรณในการปฏิบัติหน้าที่ และมีสภาวิชาชีพเป็นองค์กรควบคุมจรรยาบรรณ แต่วิชาชีพสาธารณสุขอื่นๆ ยังไม่มีกลไกเหล่านี้ เพราะขาดกฎหมายรับรองความเป็นวิชาชีพของผู้ให้บริการสาธารณสุขอื่นๆ ที่นอกเหนือไปจากแพทย์และพยาบาล ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จึงได้ร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการสาธารณสุข ให้เป็นกฎหมายรองรับความเป็นวิชาชีพของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขดังกล่าว ซึ่งยื่นเสนอต่อรัฐสภาไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
จากที่เราได้ติดตามมาแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าการที่ประเทศเรามีกฎหมายที่ถูกต้องและยุติธรรมค่ะก็สามารถที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ในอนาคตนะคะอย่างวันนี้เราดูทั้งเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด รวมไปถึงร่างกฎหมายวิชาชีพสาธารณสุขชุมชนด้วยนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายแล้วนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะนำข้อเสนอแนะหรือติชมรายการเข้ามานะคะก็ส่งเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้ด้วยนะคะอีเมลค่ะ แอล อาร์ เอฟ สปริง ดอท ฮอตเมล ดอท คอม นะคะหรือจะส่งเข้ามาที่ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของสถานีปฏิรูปกฎหมายแล้วนะคะดิฉันชนิดนานปุณณานิธิและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ